สวัสดีครับแฟนคลับน้องอิงครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้พบกับช่องนายชาแนลพี่น้อง นี่ครับงานรั้วสเตนเลสมาแล้วพี่น้องนี่ครับ งานรั้วสเตนเลสช่างเพิ่นก็เอามาครับมื้อนี้นะครับเตรียมมาประกอบนะครับ มา แทกกับรั้วเบิ่งพี่น้องนะครับมาแทกเบิ่งมันเสมอกันบ่นะครับ เดี๋ยวประตูเพิ่นไปเฮ็ดทีหลังครับแต่มื้อนี้ นะครับ นี่พี่น้อง มาแล้วครับ โอ้ลายงามเลยครับนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ครับ นี่ล่ะ รั้วนี่ครับงานสเตนเลสแม่หน่อยพี่น้องนี่ครับจัดเต็ม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ถือว่าลายสวยงามครับ
เนี่ยเข้าไป
นะครับ
มันอ้อมเลยเกิน
ประเทศมีประตูหลังเนาะ <laughs> หลงซอย
นี่ครับเป็น10กว่าอันเลยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นประกอบมาแล้วนะครับสิมาติดตั้งนะครับ พร้อมติดตั้งเลยครับพี่น้อง โอ้ลายงามครับ
มันมีสามใบเพื่อด้านเก่าเก่าอยู่หลังดุนหันนั่น
นี่ครับ
มามามาวัด เก่งตามก็มือใดว่าที่แดก มาบ่ใกล้ดอกเอ็ม บ่ใกล้ดอก
นี่ล่ะพี่น้องนี่ในเต็มรถอีกคันนี้ครับพร้อม นี่
ตอนนี้จับเลยเหลืออยู่สองแดง
นะครับ อันนี้ทีมสร้างมาหลายคนพี่น้องนะครับ โอ้ลายงามครับ แล้วเป็นแท็กเบิ่งพี่น้องนะครับ
วัดตีน
คนเดียวได้
นี่ครับประมาณ2เมตร เสาก็ประมาณ2เมตร50พี่น้องเสานะครับ ลวดสเตนเลสก็บ่ถึงนะครับประมาณ2เมตรกว่าๆนี่ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเผื่อเล็กน้อยนะครับ
232
นะครับมาเบิ่งลายนี้พี่น้อง นี่ครับจะมาติดตั้งมื้อนี้นะครับ
ผมมาทีมเดียวนะครับ ครับ เลขหนึ่งส่วนทั้งคุณ8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 18กับช่องน่ะ2 3 8แอน
นี่ครับเกือบ 20อันพี่น้องนี่ครับ
7 ต่อกัน 6ต่ำ
20ประมาณ20ครับลวดลาย ปลอดภัยแท้พี่น้องนะครับถือว่าเป็นเขตเป็นแนวแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพิ่นก็เอามาประกอบนะครับ แต่ละช่องกับเพิ่นมัดนะครับมีหมายเลขบอกด้วยพี่น้องนะครับแต่ละช่องเพิ่นสิมีหมายเลขบอกนะครับ วัดแต่ละช่องละช่องมานะครับบ่แม่นมาติดตั้งมาตัดเอานะครับ
กันเลข 2เมตร
แต่ละช่องเพิ่นก็มาวัดไว้แล้วนะครับ เขียนเลขบอกนะครับ
เราอยู่กับมันไม่ได้ครับ ครับมันบ่ได้แล้วมันก็ทำให้เราขาดในวงการนะครับ
นะครับแต่ละช่องมัน
ในบางทีละ
นะครับ มาร์กไว้พี่น้อง แต่ละช่องมาร์กไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป ลวดลายนี่พี่น้องแจกันนะครับนี่ เบิ่งนะครับ กระถางแจกันนะครับ งามบ่
งามงามครับ สวยสวยครับ
งามบ่ สวยบ่
เขาเอิ้นลายหยังนะครับ
ประมาณลายนี่ก็แจกันนี่ล่ะนี่ครับเบิ่งลายแจกันเด้อ
แจกัน
นี่
ด้านล่างเหลืองๆเป็นแจกันเนาะ
งาม นะครับ
ขึ้นมาเป็นดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้เป็นรูปหัวใจ
นี่แหละครับ
สวยครับ
อันนี้ก็มาติดตั้งนี่ครับมาติดตั้งแล้วมื้อนี้นะครับ
สองช่องนี่
เวียนตัวมันยกเองมัน
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยครับเบิ่งการติดตั้งเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเบิ่งงานติดตั้งพี่น้องนี่ครับคลิปนี้เพิ่นสร้างเพิ่นก็เอามานะครับ มา วัดนะครับมันสิมาติดตั้งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับปลอดภัยแท้แน่นอนพี่น้องนะครับ นี่บ้านอีหลาก็เป็น เขตนะครับเป็นแนวแล้วนะครับเหลือแต่ติดราวนี่ครับโอ้สวยงามพี่น้องนะครับคลิปนี้ นายชาแนลขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ